คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธรรมะ คำสอนพระพุทธองค์
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำขอคืนวันนี้ด้วยศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเผือดงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพส่งเสริมงานเผยแผ่ธรรมะสร้างมหากุศลให้ธรรมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัสว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ แปลว่าให้ธรรมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธรรมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณสุชาดาอุตริให้คุณปราณีสงเคราะห์ธรรม ให้คุณศักดาเผือดงามให้คุณบางอ่อนเต็มชื่น และทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธรรมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเมธินี นามกระจ่างรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณเมธินีงามกระจ่างกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธรรมะแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธรรมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
หนึ่งเดียวในโลก นะจะใช้แปดก็ได้หมายถึงอริยมรรคมีองค์แปดนั่นคือผล จะใช้สิบสองก็ได้นั่นคือเหตุ เหตุมีสิบสอง นะ อริยมรรคมีองค์แปด ถ้าหากไม่ได้เหตุสิบสองอริยมรรคมีองค์แปดไม่ได้ ฉะนั้นมันเป็นเรื่องของเหตุผลนะ อ้าวแปดบ้างสิบสองสิบสองซี่บ้างนั่นหมายถึงเรื่องของสภาวะธรรมที่อยู่ในวงกลมวงกลมนั่นคือจักร ปวัตนาก็คือถ้าลงครบสู่เขาเนี่ยมันเคลื่อนไป ท่านอยู่ในฐานะเป็นปุถุชนก็ทำปุถุชนเคลื่อนไปเป็นอริยบุคคลครับ นั่นคือทางที่พระพุทธเจ้าปูไว้ให้มอบเอาไว้ให้นะครับ เพราะฉะนั้นธรรมจักรกัปวัตตนสูตรคืออะไรมีคำตอบแล้ว สามคำตอบ แล้วก็เป็นคำตอบที่ ท่านสามารถค้นคว้าหาเอาเองได้ ท่านสามารถที่จะเข้าใจความปรากฏทางสายตาที่ท่านได้พบได้เห็นได้ครับเพราะบัณฑิตเป็นผู้รวบรวมเอาไว้ให้ นะ ธรรมจักรกัปวัตตนสุตตัง นะผมอยากให้เราได้ผ่านสายตาไว้บ้างนะฮะ นะผ่านสายตาไว้บ้างแล้วเราก็จะได้ รู้ว่านี่เป็นมรดกของพระพุทธเจ้าต้องเขียนอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นะ เมื่อเทียบกับภาษาไทยแล้วเขียนเป็นภาษาไทยอย่างนี้อย่างนี้นะ เอาท่านทั้งหลายครับ ในเมื่อผมพูดให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าธรรมจักรกัปวัตตนสูตรนั้นเป็นมรดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ไหนอะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ไหน ทุกพระองค์ถูกต้องครับ ถ้าพระพุทธเจ้าไม่อุบัติขึ้นมาในโลก คำว่าธรรมจักรกัปวัตตนสูตรก็ไม่มี เพราะฉะนั้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ก่อนจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องสร้างบารมีครับ สร้างบารมีเพื่อไปรู้มรดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อน ฉะนั้นคำว่าธรรมจักรหรือคำว่าธัมมะ ขอให้เข้าใจนะครับเป็นมรดกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ผู้เจ้าองค์ต่อไปที่จะมาตรัสรู้ก็ต้องค้นพบมรดกชิ้นนี้ให้ได้ก่อน จึงจะแสดงธรรมจักรวัตนสูตรได้ถ้าค้นพบมรดกชิ้นนี้ไม่ได้ยังเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ครับ นั้นใครอย่ามาตั้งชื่อตนเองว่าพุทธะซะให้เสียเลยครับ เสียชื่อของพระพุทธเจ้า เพราะความเป็นพุทธะของพุทธเจ้านั้น ไม่ได้เป็นเพราะไปเขียนแล้วก็ ขึ้นมาก็ได้เป็นพุทธะแล้วไม่ใช่ ความได้เป็นพุทธะนั้นต้องสร้างบารมี และต้องพบพระพุทธเจ้ามาแล้วอย่างน้อยยี่สิบสี่พระองค์ อย่างน้อยนะฮะ ยี่สิบสี่พระองค์นั่นเป็นปัญญาธิกะนะยิ่งด้วยปัญญานะพระพุทธเจ้าอย่างน้อยนะฮะ ยี่สิบสี่พระองค์ นั้นยังไม่เจอพระพุทธเจ้าเลยสักองค์เนี่ยอย่าเพิ่งไปตั้งชื่อพุทธะนะฮะอย่าเพิ่ง บอกไว้ก่อนเผื่อจะเผลอไปไปหาหมอตั้งชื่อหมอตั้งชื่อว่าพุทธะก็เลยแย่แล้ว นะฮะ เพราะเราจะให้คำตอบคำว่าพุทธะไม่ได้ นะ อ้าว มรดก ชิ้นนี้เป็นของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ แม้ในกัปนี้เกิดไม่มีพระพุทธเจ้า ในกัปต่อไปมีพระเจ้าก็ต้องค้นคว้ามรดกนี้เอามาสืบต่อให้ได้ นี่ครับ โมหะสร้างโลกสร้างสัตว์สร้างมนุษย์สร้างเทวดาสร้างพรหม พุทธะขนออกจากโลก ขนออกจากมนุษย์ขนออกจากเทวดาขนออกจากพรหม คู่กัน โมหะสร้างโลกนะฮะ พุทธะขนออก ฉะนั้นเราเราเรียนมาแล้วนี่พุทธะคืออะไร นะ จะมาเป็นพุทธะเนี่ยเป็นได้ด้วยอะไร เจ้าชายสิทธัตถะกับพุทธะคนเดียวกันหรือเปล่าครับ นี่ฮะ ฝากไว้ แล้วต่อไปแล้วก็เจอ ความเป็นจริงจนได้แต่ให้รู้ไว้ตอนนี้ก่อนว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรมีอยู่ใน สังยุตตนิกาย คัมภีร์สังยุตตนิกายมหาวรรค เป็นมรดกของพระพุทธเจ้า อยู่ในคัมภีร์สังยุตตนิกายมหาวรรค ไม่ใช่มรดกของใครต่อใคร และธรรมชาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรไม่ใช่ธรรมชาติที่มีผู้เผยแผ่ว่า ไม่มีใครเป็นเจ้าของ ก็เมื่อพระพุทธเจ้าค้นพบพระพุทธเจ้าเป็นเจ้าของไหมครับ แน่นอนครับใครพบพบคนนั้นก็เป็นเจ้าของ แต่เป็นเจ้าของที่เป็นของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต่อมา ฉะนั้นไม่ใช่ธรรมชาติ แล้วการค้นพบจะต้อง สร้างบารมีนะฮะ ยิ่งด้วยปัญญาก็ใช้เวลาเสียสงไขยกระแสนกับ นั่นหมายถึงการพยากรณ์จากพระเจ้าองค์นั้นนะฮะ ถ้ายิ่งด้วยศรัทธาก็ใช้เวลาแปดอสงไขย หนึ่งแสนกับ ถ้ายิ่งด้วยความเพียรอดทน ไม่ท้อถอยก็ต้องใช้เวลาถึงสิบหกอสงไขย กับแสนกับ ลองคิดดูนะครับ ยิ่งด้วยปัญญาต้องพบพระพุทธเจ้าพยากรณ์รับรองมาถึงยี่สิบสี่องค์ อันนี้ฝากไว้ให้เราได้รู้ได้เข้าใจซะก่อน ว่าความที่จะได้เป็นธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้นต้องสร้างบารมี จึงจะเรียนรู้ได้จึงจะเข้าถึงได้ ฉะนั้นมหาโพธิสัตว์สิทธัตถะสร้างบารมีมาครบแล้ว สี่อสงไขยกับแสนกับ ชาติสุดท้ายก็คือสิทธัตถะ ราชกุมารประกาศว่าเรา ภพนี้เป็นภพสุดท้ายของเรา นั่นคือตั้งแต่แรกประสูติ นะฮะ สร้างบารมีมา ครบแล้ว ให้เราได้เข้าใจความเข้าใจนี่แหละครับจะทำให้ศรัทธาเราเกิดเราจะกราบพระพุทธเจ้าได้อย่างสนิทใจ จะมรดกของพระพุทธเจ้านั้นนะ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คำว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็เป็นใบตองห่อขนม นี่ครับ คำว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็เป็นใบตองห่อขนม คำว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็เป็นเม็ดยาที่ นำเนื้อยามาอยู่ในนั้น ตัวยามาอยู่ในนั้น นะให้เราได้เข้าใจอย่างนี้ แล้วธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เป็นสูตรเดียวครับ ที่เป็นสูตร ที่นำทางสู่ความพ้นทุกข์ได้ เป็นทางสู่ความพ้นทุกข์ได้มีสูตรเดียวเท่านั้นครับนอกนั้นก็กระจายไปจากธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นสติปัฏฐานสูตร สัมมาปัฏฐานเป็นอิทธิบาทเป็นอินทรีย์เป็นพละ เป็นสัมโพชฌงค์เป็นอริยมรรคมีองค์แปด กระจายออกไป ทำไมต้องกระจายออกไป เพราะว่า บารมีหรือบุญของเราที่สะสมมา ปัญญาที่เราเรียนสะสมมา มีไม่เท่ากัน เรื่องนี้เราจะได้ศึกษากันต่อไปให้เข้าใจไว้ว่า ถ้าจะหาทางพ้นทุกข์ต้องเริ่มต้นที่รู้จักธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถ้าจะเกาะทางพ้นทุกข์ ก็ต้องเกาะคำว่าธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ฉะนั้นจึงอยากจะฝากท่านทั้งหลายไว้ณที่นี้ แต่ก่อนมันหายไปพักหนึ่งแล้วไม่มีใครรู้จักธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ผม นะ ผมเป็นผู้เชิญชวน สวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จนเกิดปัญหาอย่างร้ายแรงจึงประกาศที่จะตัดเชือกตัดงากันเลยทีเดียว แล้วในที่สุดเราชนะ เราจึงได้เอาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสวดที่ท้องสนามหลวงจำได้ไหม นั่นคือต่อสู้มาอย่างแรง นะครับถึงขนาดถ้าไม่เอาธรรมจักรสูตรผมจะไม่ร่วมด้วย ถ้าเอาธรรมจักรสวดก่อนผมพร้อม นั่นแหละครับ และเราก็ได้เป็นผู้นำสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรที่ท้องสนามหลวงกันตลอดมา คราวนี้ทางพ้นทุกข์ ขอให้เราได้เข้าใจไม่มีทางอื่นนะ ไม่มีทางอื่น ทางพ้นทุกข์มีอยู่ที่ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรพร้อมเลยนะฮะ เราจึงเรียนศึกษากันนะครับ อันนี้เป็นความดี นะ ความดีความประเสริฐของธรรมจักร กับปวัตตนสูตรนะครับ ถ้าเราไม่รู้ความดีความประเสริฐของธรรมจักรกับปวัตตนสูตรแล้วจะมาเรียนกันทำไมเนี่ย ทำไมไม่สวดยอดพระกันพระไตรปิฎกกันเห็นไหมเอายอดเลยนะฮะ ต้นไม่เอานะ อาจจะเอายอดเลยนะต้นไม่รู้จักเลยนะฮะ แล้วไม่รู้ยอดของใครนะฮะ อ้างพระไตรปิฎกเลยนะฮะแต่ไม่มีในพระไตรปิฎก นี่ครับ เราหลงทิศหลงทางกันมากี่ปีแล้วนะ ขออภัย เราหลงที่หลงทางกันมากี่ปีแล้ว นี่ครับ อ้าวความประเสริฐของธรรมจักรกับวัฒนสุตังเป็นอย่างนี้ครับ เรามาดูความประเสริฐความดี นะ นะ นอกจากข้อที่หนึ่ง อ้าวสลับกัน ความประเสริฐของธรรมจักรกัปวัตตนสูตร หนึ่งเข้าใจแล้วนะฮะ มรดกของพุทธเจ้าสองเป็นทางพ้นทุกข์สาม ทำปุถุชนให้เข้าถึงอริยชน ธรรมจักรนะฮะ ทำปุถุชนให้เข้าถึงอริยชนปัญจวัคคีย์เป็นใครครับ ปุถุชนใช่ไหมครับ ชนที่ยังมีกิเลสอยู่ ยังหนาด้วยกิเลสอยู่ เรียกว่าปุถุชน นี่ครับ ทำปุถุชนให้เป็นปุถุอริยชน นั้นการเข้าขึ้นสู่อริยชนต้องดึงวิชาออกมาจากธรรมจักรกัปวัตตนสูตรมาเรียนมาปฏิบัตินะครับ นั่นในคำว่าธรรมจักรกัปวัตตนสูตร ให้เราได้เข้าใจนะครับ ผมได้บอกไว้ตอนต้นแล้วใช่ไหมครับมีสองส่วนเหมือนใบตองที่ห่อขนม คำว่าธรรมจักรกัปวัตตนสูตรนั่นคือใบตอง และอะไรเป็นเนื้อขนมล่ะครับอริยสัจสี่ อริยสัจสี่เป็นเนื้อขนมของใบตองที่ห่อไว้ นั้นในคำว่าธรรมจักรกัปวัตตนสูตร เนื้อในของธรรมจักรกัปวัตตนสูตรก็คือ อริยสัจสี่ เอา ประการที่สองอริยสัจสี่เป็นแดนธัมมะ ของผู้มุ่งสู่สุคติ คำว่าแดนธัมมะผมเอามาจาก เอามาจากพจนานุกรมเมื่อเช้านี้เองนะฮะ นึกขึ้นได้ว่าเอ เราเอาแดนธัมมะมาใส่ไปด้วยจะเป็นการดี เพราะเป็นการพูดมีหลักมีฐานใช่ไหมครับเออบัณฑิตของพระเจ้าอยู่หัวรับรอง ที่มองเห็น ธรรมจักรกัปวัตตนสูตรเป็นแดนธัมมะเอาไว้ให้เราได้ศึกษากัน ฉะนั้น แดนธัมมะ ของผู้มุ่งสู่สุคติโลกสวรรค์และนิพพาน ครับ ห้าเป็นทางสายเอกของชีวิต ที่พ้นทุกข์ได้ อาจารย์คิดจะต้องการพ้นทุกข์อย่าทิ้ง อย่าทิ้งธรรมจักรกัปวัตตนสูตรครับ นะเรียน เรียนธรรมจักรกัปวัตตนสูตรให้แตกฉาน นะ แล้วเราก็จะได้มรดกของพระพุทธเจ้าเอาไว้ แม้ว่าชาตินี้ ได้ยินแค่ธรรมจักรกัปวัตตนสูตรก็เป็นกองทุนไว้แล้วนะครับ จำธรรมจักรกัปวัตตนสูตรได้ก็มีกองทุนเพิ่มขึ้น เข้าใจธรรมจักรกัปวัตตนสูตรได้ยิ่งมีกองทุนเพิ่มขึ้น เพราะกองทุนของจำกองทุนความเข้าใจนั้น จะเป็นฐานรองรับการปฏิบัติไม่ผิดพลาด แต่ถ้าเราปฏิเสธธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรไม่รู้ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ก็จะ ใครว่าทางขวาก็เดินทางขวา ใครว่าซ้ายดีก็ไปทางซ้าย นะ เราไม่สามารถที่จะตัดสินใจด้วยตัวเราเองได้เลยนะครับ แต่ถ้าเข้าใจธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เราก็จะ เลือกทางเดินสู่ทางพ้นทุกข์ได้ อย่างตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนไม่เสียทีที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ไม่เสียทีที่ได้เกิดมาพบพระพุทธเจ้า ไม่เสียทีที่ได้ศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้านะ นอกจากทำปุถุชน นะ ให้เป็นอริยชนแล้วเป็นแดนธรรมะของผู้มุ่งสู่สุคติโลกสวรรค์และนิพพานเป็นทางสายเอกของชีวิตที่พ้นทุกข์ได้ ผมว่าเข้าใจไหมครับเท่านี้ ต่อไปครับ แหม สิ่งที่ห่อหุ้มธรรมจักรนี่เยอะจังนะฮะสังเกตไหมยังไม่ถึงเลยนะ ใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงเลยนะฮะ เจาะเปลือกธรรมจักรยังไม่ถึงเนื้อธรรมจักรเลย <laughs> แต่จำเป็นไหมฮะ จำเป็นครับ นะเราจะกินทุเรียนก็ต้องเอาเปลือกออกก่อนใช่ไหมฮะ จะกินกระท้อนก็ต้องเอาเปลือกออกก่อนใช่ไหมครับจะกินมังคุดเป็นไงฮะ ต้องเอาเปลือกออกก่อน แล้วไปคิดว่ามันเป็นทุเรียนแล้วไม่ต้องเอาออกกินให้หมด ตกลงแล้วก็จะอิ่มแค่เปลือก ใช่ไหมครับ แล้วก็บอก ทุเรียนอะไรมันฝาดฝาดเฟื่อนเฟื่อนมันไม่ได้หวานอย่างที่เขาว่าเลยเพราะอะไรครับ เพราะกินเปลือกไม่ได้ไปกินเนื้อ มังคุดอะไรไม่เห็นหวานเลยมันฝาดติดคอเลยเนี่ย เนี่ยเพราะไม่ได้กินเนื้อมังคุด ไปกินเอาเปลือกมังคุด กระท้อนอะไรมันเปรี้ยว อ่าเพราะไม่ได้กินเนื้อกระท้อนไปกินเปลือกกระท้อน ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร <laughs> เปลือกหนาครับ เปลือกหนา ถ้าเปรียบเป็นผลไม้นะเปลือกหนา นี่นี่กระเทาะเปลือกมาหมดเวลาไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> เอ้าเดี๋ยวถึงนะครับ ตอนนี้ ก่อนที่จะเข้าถึงธรรมจักรก็ต้องเจอธรรมะอีก การเข้าถึงธรรมะ นะฮะการเข้าถึงธรรมะ ต้องใช้ภาษาของพระพุทธเจ้า มีใครเขาพูดเหมือนอย่างผมพูดไหมครับ การเข้าถึงธรรมะต้องใช้ภาษาของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าใช้ภาษาอะไร เราก็ต้องเรียนภาษาของพระพุทธเจ้านั้น นี่ครับ เราเป็นคนไทยใช้ภาษาไทย ร้อยประเทศก็เขามีภาษาของเขาร้อยประเทศ พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาก็ต้องมีภาษารองรับพระพุทธเจ้าครับ ศึกษาดูดิครับ จะพบว่ามหาโพธิสัตว์ ครั้งที่อยู่สวรรค์ชั้นดุสิต ชื่อว่า สันดุสิตเทวราช ขณะพระเจ้าเรานะครั้งที่ยังไม่ได้เป็นพระเจ้า ชื่อสันดุสิตเทวราช ท้าวมหาพรหมทั้งเทวดาทั้งหลายประชุมกัน ว่าโลก จะถึงความวิบัติ โลกกำลังสู่ยุคมืด ทำอย่างไรจะให้โลกมีแสงสว่างด้วยธัมมะ เทวดาทั้งหลายทูลเชิญพรหม ไปอาราธนาสันดุสิตเทวราชเถอะ ท่านสันดุสิตเทวราชสร้างบารมีควรแก่การที่จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ท้าวมหาพรหมทั้งหมด พร้อมทั้งเทวดาทั้งหลายไปประชุมกัน ในสวรรค์ชั้นดุสิต ทูลเชิญอาราธนาสันดุสิตเทวราช สละความสุขเถอะช่วยโลกให้ได้แสงสว่างแห่งธัมมะ สันดุสิตยังไม่รับ ต้องพิจารณาก่อน เพราะฐานะรองรับความเป็นพระเจ้าโดยกำเนิดคือพราหมณ์กับกษัตริย์ พราหมณ์มีมาก่อนนะฮะจำไว้นะฮะ วรรณกษัตริย์กับวรรณพราหมณ์รองรับ มี ผู้ที่จะเป็นมารดา รองรับการอุบัติของเราได้ หลังจากคลอดแล้วต้องมีอายุไม่เกินเจ็ดวัน ไม่เกินเจ็ดวัน มีมีแล้ว อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญภาษา ในโลกมนุษย์ มีภาษารองรับการตรัสรู้ของพระองค์ได้เพียงภาษาเดียวคือ ภาษามคธะ ที่เราเรียกภาษามคธ แต่เรียกตามศัพท์บาลีจริงๆมคธะ ภาษามคธะครับ ที่เราเรียกภาษาบาลี ภาษาบาลีหรือมคธะเป็นภาษารองรับสัพพัญญุตญาณได้ ภาษาอื่นไม่ได้เลย ก็พอดี ชาวมนุษย์ ในครั้งนั้น นิยมภาษามคธะ เป็นอันดับหนึ่งภาษารองลงมาคือ สันสกฤต พราหมณ์ฮินดูครับ เพราะฉะนั้น ความตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เลือกสันสกฤต เลือก ภาษามคธะหรือภาษาบาลี ดังนั้นภาษาบาลี ถ้าเราอ่านพระไตรปิฎก นะเขาจะบอกว่าบาลีคือคำสอนของพระพุทธเจ้า บาลีคือคำสอนพระพุทธเจ้า ดังนั้นในคำสอนพระพุทธเจ้านั้น ขอให้เราได้เข้าใจว่าไม่ใช้ภาษาอื่น ใช้ภาษาบาลีเท่านั้น เท่านี้ก็มาถึงเรา ในฐานะ ไม่ได้เป็นเจ้าของภาษามคธไม่ได้ใช้ภาษามคธแต่นำภาษามคธมาไว้ในเมืองไทย ในฐานะเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ กลับมีภาษาสันสกฤต เข้ามาอยู่ในคำสอนพระพุทธเจ้า ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกว่าสนิมกินเหล็ก มาห่อหุ้ม คำสอนของพระพุทธเจ้าไว้ ฉะนั้นเราจึงต้องเรียนทั้งสามอย่างหนึ่งภาษาไทย สองภาษาบาลีสามภาษาสันสกฤต แล้วโดยไม่รู้เลยว่าพระพุทธเจ้าบัญญัติ ห้ามภิกษุใช้ภาษาสันสกฤตทำสังฆกรรม เราไม่รู้เลย แต่ผมไปอ่านพบ อ้าว ก็ในเมื่อพระพุทธเจ้า ห้ามภิกษุใช้ภาษาสันสกฤตทำสังฆกรรมแสดงว่าสัพพัญญูของพระพุทธเจ้านั้นมองไกลมาถึงไหนครับ มาถึงปัจจุบันเรา ทำไมเราต้องเอาสันสกฤต ไปแทนคำบาลี
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณสุชาดาอุตริศรัทธาของคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมศรัทธาของคุณศักดาเพื่อนงามศรัทธาของคุณบางอ่อนเต็มชื่นร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับและคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณเมธินีนามกระจ่างรับเป็นเจ้าภาพ ก็จะได้อนุโมทนาสาธุกับศรัทธาของคุณเมธินีนามกระจ่างกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงบังเกิดมีแก่คุณสุชาดาอุตริคุณปราณีสงเคราะห์ธรรมคุณศักดาเผือดงามคุณบางอ่อนเต็มชื่นและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหา อะไร ในหัวข้ ธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ หมั่นศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์